สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้วันที่ยี่สิบหกจ้ะเดือนเก้าเดือนกันยายนเนาะจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้เป็นวันพฤหัสจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะ ตามเคยจ้าสำหรับผลฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบห้าจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบห้ากันก่อนเนาะสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาเมื่อวานให้เด่นตัวใดไปเนาะจะเพื่อจะได้เข้าใจกันจ้า ฮานอยเม็ดเดียวเมื่อวานเด่นไปที่สี่วิ่ง ลูด ฟันตัวเดียวจะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้า สำหรับผลจ้า น้อยรอบเฉพาะกิจ สี่ หกแปด ล่างเก้าศูนย์รอบเฉพาะกิจเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮามาลักลอยเนาะสี่หกเนาะจ้า มาลักลอยลักสิบสำหรับเฉพาะกิจน้อยรอบแรกจ้ะสำหรับรอบพิเศษจะบนออกสามศูนย์หนึ่งผ่านไปสองตัวล่างรอบพิเศษสามสี่จะเขาสี่สาม เน้นผิดตัวเน้นเน้นสี่หนึ่งสี่สองสี่หกสี่แปดมาสี่สามสำหรับพิเศษสองตัวล่างจะเด่นสี่วิรุธสี่มา สำหรับรอบปกติสองแปดหก ล่างสามหกผ่านไปจ้ะสำหรับรอบ Vip จ้าเก้าสี่หนึ่งอ่าสี่หนึ่ง Vip มาตรงๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆเด่นสี่วิรุธสี่มาล่างหกแปดผ่านไปจ้าโอ้โหสำหรับฮานอยเมื่อนี้เนาะ หกแปดของเฮานี่ไหลยาวเลยเนาะจะตั้งแต่เฉพาะกิจยัน Vip เลยเนาะหกแปดแปดหก หกแปดจ้าโอ้โหสามหน่วยเลย อ่าสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่ยี่สิบห้าแนวทางของเฮาเข่าสองน้อยจ้า หน่วยพิเศษกับหน่วยรอบสุดท้าย Vip ตามนี่จะเข้าตัวได้แบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจวางแนวทางจ้า สำหรับมื้อนี้กันลุ้นกันต่อจากกับฮานอยสูตรเม็ดเดียวจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น สี่วิ่งรูดจ้าอ่าเมื่อวานก็ได้สี่จ้าฮานอยเม็ดเดียวมื้อนี้ก็ได้เด่นสี่วิ่งรูดสี่ตัวเดิมอ่าถ้ามักถ้าชอบตัวเดิมตามได้เนาะ อ่าได้ตัวเดิมแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังได้กระจังคอยตามเนาะวันนี้ให้ไปที่เด่นสี่วิ่งรูด สี่ตัวเดียวจะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้า ฮานอยสูตร แนวทางฮานอยของแอดจอยมื้อนี้ได้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลสามสามกับสองสองแต่ว่าส่วนหน่อยเด้อจ้ะ เบิ้ลนี่คือ ตัวประกบคู่ตัวสูตรตัวจับคู่ชนกันอยู่ที่สามสามสำหรับเบิ้ลสองสองนี่คือตัวประกบคู่กับเลขเด่นชนกันจ้ะ สายเบิ้ลถ้ามักชอบเบิ้ลสามสามสองสองพิจารณาเบิ้งได้จ้ะแต่ว่าชนหน่อยเนาะสามสามสองสอง สำหรับตัวเน้นวันนี้ขอเน้นไปที่เม็ดเดียวสี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ดจ้ะ สำหรับเม็ดเดียวแอดจอยกาเน้นสี่คู่พ่อจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่ยี่สิบหกแนวทางคือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝาก จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยให้สี่น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึงวีจ้าหรือว่ามักอยู่ในรอบรายการลองพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยสวยๆหล่อๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า